สวัสดีครับ ผมนัท Gadget DeeDee ตัวนี้คือหูฟัง Sony LinkBuds เป็นหูฟังรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Sony นะครับ ผมได้รีวิวและแชร์ประสบการณ์ในการใช้งานไปแล้วในคลิปก่อนหน้านะครับ ในคลิปนั้นเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องของดีไซน์ เรื่องของวัสดุ อายุแบตเตอรี่นะครับ รวมถึงการใช้งานจริงในชีวิตประจำวันนะครับ คลิปนี้ผมได้ไอเดียมาจากผู้ชมทางบ้านท่านหนึ่งนะครับ ที่พยายามจะเชื่อมต่อ Sony LinkBuds กับ Apple Watch น่าจะเป็น Apple Watch Series 7 นะครับก็น่าจะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดแล้วนะครับ พยายามเชื่อมต่ออยู่หลายครั้งก็ยังไม่สามารถเชื่อมต่อได้นะครับ จึงส่งข้อความมาหาผมอยากให้ผมแนะนำวิธีการเชื่อมต่อกับ Apple Watch นะครับ หลังจากที่ผมได้ข้อความเนี่ย ก็เลยเอามาทดลองนะครับ เชื่อมต่อ Sony LinkBuds กับ Apple Watch ที่ผมมีอยู่ แต่เป็น Apple Watch รุ่นแรกนะครับ ซึ่งผมไม่ได้ใช้งานแล้วก็เก็บ ใส่ไว้ในลิ้นชักนะครับ ก็หยิบออกมาชาร์จ แล้วก็ทดลองดู นะครับ รวมถึงเอาหูฟัง รุ่นที่ผมมีอยู่นะครับ คือ Samsung Galaxy Buds Pro กับ Sony นะครับ Sony ตัวนี้เป็น Sony รุ่น WH 1000 XM2 นะครับ ก็เป็นหูฟัง Bluetooth มี Noise Cancellation System อยู่ในตัวด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันว่าผลการเชื่อมต่อ Sony LinkBuds กับ Apple Watch จะเป็นอย่างไรเมื่อเทียบกับ Samsung Galaxy Buds Pro แล้วก็ Sony ตัวนี้นะครับ ไปดูพร้อมๆกัน ในการเชื่อมต่อหรือ pairing Sony LinkBuds กับ Apple Watch นะครับ ก่อนอื่นเราต้องทำให้ Sony LinkBuds อยู่ในสถานะพร้อมที่จะเชื่อมต่อหรือ pairing นะครับ วิธีการเปิดฝา เคสขึ้นแบบนี้นะครับ กดปุ่ม pairing ท้ายเครื่องค้างไว้ 5 วินาที จนไฟ LED ตรงนี้นะครับ ขึ้นเป็นสีฟ้ากระพริบ 2 ครั้งต่อเนื่อง แบบนี้นะครับ แสดงว่าพร้อมที่จะเชื่อมต่อแล้วนะครับ โอเคนะครับ ก่อนที่ผมจะไปทดลองเชื่อมต่อ Sony LinkBuds กับ Apple Watch ผมจะทดลองเชื่อมต่อกับ Samsung Galaxy Buds Pro ก่อนนะครับ ตามด้วย Sony ตัวนี้สุดท้ายก็จะเป็น Sony LinkBuds นะครับ เข้าไปที่ Apple Watch ไปที่ Setting นะครับ รูปเฟือง ไปที่ Bluetooth นะครับ พอเข้ามา Bluetooth ใน Apple Watch แล้วนะครับ จะเห็นตรง Device นะครับ ขึ้นว่า Search กำลังค้นหาอุปกรณ์นะครับ ผมจะเชื่อมต่อกับ Samsung Galaxy Buds Pro นะครับ ก็เปิดฝาออกแบบนี้นะครับ ดูนะครับ แล้วก็หยิบหูฟังออกมา เห็นไหมครับ Search เจอ Galaxy Buds Pro แล้วนะครับ แสดงว่าเชื่อมต่อได้ กดเข้าไป เรียบร้อยนะครับ เชื่อมต่อได้ภายใน ครั้งเดียวนะครับ ถือว่าเชื่อมต่อได้ ง่ายมากๆนะครับ ถัดไปเป็น Sony ตัว ทางขวา นะครับ วิธีการ pairing นะครับของ Sony ตัวนี้ กดปุ่ม power ค้างไว้ประมาณ 5 วินาทีนะครับ จนขึ้นเป็นไฟกระพริบสีฟ้าแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ เห็นไหมครับ พอ Sony ตัวนี้พร้อมที่จะ pairing นะครับ Apple Watch จะเจอ WH 1000 XM2 นะครับ ก็ กดเชื่อมต่อได้เลย เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เชื่อมต่อได้ง่ายภายใน ครั้งเดียวนะครับ นี่คือ Sony ตัวก่อนหน้านั้นนะครับ คราวนี้มาลองดู กับ Sony LinkBuds นะครับ ก็เช่นเคยนะครับ เปิดฝากดปุ่ม Pairing ค้างไว้ 5 วินาที ครับ นี่ผมทดลองครั้งแรกนะครับ ตอนนี้ Apple Watch ก็ยังเสิร์ช Bluetooth อยู่นะครับ ไม่เจอนะครับ คือถ้าเสิร์ชไม่เจอเนี่ยนะครับ ไฟสถานะก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วก็ดับแบบนี้นะครับอ่ะลองครั้งที่ 2 กดค้างไว้ 5 วินาทีนะครับ พร้อมเชื่อมต่อนะครับ Apple Watch ก็ยังไม่เจอนะครับ ก็ยังไม่เจออยู่ดีนะครับ จนไฟเปลี่ยนเป็นสีเขียว แล้วก็ดับไปนะครับ ครั้งที่ 3พร้อมเชื่อมต่อ เอาใหม่นะครับ มาที่ Apple Watch ก็ยังเสิร์ช อยู่ แต่ ไม่เจอ Sony LinkBuds นะครับ จนไฟขึ้นเป็นสีเขียว แล้วก็ดับไปเป็นครั้งที่ 3 นะครับ จากที่ผมได้ทดลองจริงๆแล้วเนี่ย ผมทดลองไปเกือบ 10 ครั้งนะครับ ก็พบว่า Apple Watch ยังไม่สามารถค้นเจอนะครับ ยังไม่สามารถเจอ Sony LinkBuds นะครับ จึงไม่สามารถเชื่อมต่อได้ จากที่ผมทดลองตัวนี้เป็น Sony รุ่นก่อนหน้านั้นนะครับ เชื่อมต่อครั้งเดียวได้เลย แต่ตัวนี้ ตัวใหม่ล่าสุดเชื่อมต่อไม่ได้นะครับ ผมคิดว่า Sony LinkBuds ตัวนี้นะครับเฟิร์มแวร์อาจจะยังไม่รองรับการเชื่อมต่อกับ Apple Watch ดังนั้นนะครับสำหรับท่านที่ อยากจะเชื่อมต่อ Sony LinkBuds นะครับกับ Apple Watch เวลาไปออกกำลังกายแล้วอยากจะฟังเพลงนะครับ ต้องบอกว่ายังเชื่อมต่อไม่ได้นะครับ ก็ด้วยเหตุผลที่ผมคาดการไปว่าเป็นเรื่องของเฟิร์มแวร์ที่ยังไม่อัปเดตให้รองรับ Apple Watch ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปการทดลองเชื่อมต่อ Sony LinkBuds กับ Apple Watch นะครับ ท่านใดที่มีคำถามหรือมีคอมเมนต์สามารถโพสต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ หรือแม้แต่ท่านใดที่ สามารถเชื่อมต่อ Sony LinkBuds กับ Apple Watch ได้เนี่ยนะครับ ก็อยากให้แชร์มาใต้คลิปได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมท่านอื่นๆด้วยนะครับ สุดท้ายสำคัญมากๆ ฝากกดไลค์กด Subscribe Channel Gadget DeeDee ด้วย สวัสดีครับ